สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องพารวย นิวพารวย ปอพารวย โอปอพารวยเนาะค่ะเนาะกะขอโทษอีกรอบเนาะเลขว่าเขาพี่น้องรุดอีกแล้ว
ครับ ครับ
แต่ว่าเขาแต่เลขวิ่งคือเก่า
ครับ ธรรมดานะครับผม แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
เอ้า จุดธูปได้สองซีซีอยู่ได้น้องนิวมื้อนั้นปล่อยรายวันมันบ่ออกอะก็บ่บ่ได้
อืมค่ะ
อืม
หัวซ่าว่าซีซีมันสิบ่มาเลยปล่อยแต่หาซีเนาะ
อ๋อมันเข้า
อันนี้เข้าเลขวิ่ง
ย้อนหลังเลขเบิกทรัพย์ <chuckles> ใช่ไหม?
บ่อันนี้เลขวิ่งนั่นน่ะที่
เลขวิ่ง
อ๋อ
ให้ไปงวดที่แล้วมันเข้าสี่แต่ว่าเฮามักหานะ
ครับ
มันพอออกหาสี่สี่นี่ห้าสี่สี่นี่คือเฮาเฮาเล่นเฮาเล่นหาสี่เนาะ
ครับ
มันก็บ่หามันออกสี่สี่เออคันหาสี่หานี่เฮาได้เงินอยู่เด้
อืม ครับ
แต่จังว่าเพชรแต้มเดียว
ครับ เลขวิ่ง
เลขวิ่ง แต่ว่าเลขวิ่งบ่หลุดจักเที่ย
ครับ
เพียงแต่ว่าอันเบิกทรัพย์จับคู่บ่เป็นเลขวิ่งจักสิเฮ็ดจังไดมันจับคู่บ่ถูกเนาะงวดนี้ก็เอาวิ่งไปก่อนนะคะแล้วก็เลขอายุไปก่อนมันเคยออกนะคะ วันที่ยี่สิบสี่มกราคมนะคะที่ฮอดนี่ล่ะเดือนมกราเนี่ยมื้ออื่นนี่ล่ะอายุสามสิบเจ็ดปีเนาะคะจังใดก็สิตามตัวนี้คือเก่าแต่ว่าเลขวิ่งรอบนี้ปล่อยไปพร้อมกันปล่อยได้ต้นงวดเลยบ่ต้องรอเนาะงวดนี้วิ่งสามวิ่งเก้าวิ่งเจ็ดค่ะมี
ถ่ายคลิปอยู่
อืม
สามมีเก้ามีเจ็ดเนาะค่ะเลขวิ่งนะคะ
ครับ
มาร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเลขวิ่งบ่หลุดเขาสู้งวดแต่ว่าจับคู่มันบ่ถือซื่อๆเพราะว่ามีแต่สูตรวิ่งบ่มีสูตรจับคู่
อืมครับ
เอฟซีมักวิ่งตัวใดก็คอมเมนต์มาหรือว่ามันดับตัวใดก็คอมเมนต์มาเนาะค่ะก็สิได้ตัดออกมันก็สิเหลือหน่อยเนาะชอบงวดนี้สามเจ็ดกับเก้าเจ็ดต่องวดไว้ก่อนนะคะสามเจ็ดกับเก้าเจ็ดต่องวดไว้ก่อนนะคะงวดนี้เป็นหยังคือต่องวดไว้เพราะว่าเลขวิ่งเนาะเลขวิ่งเข้าก็เลยต่องวดเลขวิ่งก่อนเมื่อคืนมาปูมาแหมปูมาหาแล้วงวดที่แล้วก็เป็นตะกิดใจอยู่ว่าปูคือบ่มาเรามีแต่ว่าของเขาแข็งว่าซั่นก็บ่มาบอกเลขเลยเด้มีแต่ว่าของเขาแข็งให้กินรายวันไปก่อนเฮาก็เลยแตกรายวันซุมื้อเนาะค่ะใกล้ฮอดมื้อเลขใหญ่ยังค่อยหลุดสองมื้อรายวันบาดนี้มื้อนี้ไปรายวันได้นะคะแต่ก็ปล่อยรัฐบาลไทยต่องวดนะคะชอบจังตามบ่มักกะพานวิ่งนะคะวิ่งปล่อยมาเลยวิ่งสามนะคะวิ่งเก้าแล้วก็วิ่งเจ็ดนะคะมากลักเจ็ดก็ลักเก้าค่ะงวดนี้แต่
อืม
อืม
ว่าบ่ท่านแน่ใจแต่ว่าเมื่อคืนฝันแล้วฝันต่องวดจังสี่แต่เก่าเลขสี่ถือเด้พอห้าหลุดไปสองงวดนี้ยังไงต้องมาแน่ฝันเห็นปูแล้วเมื่อคืนฝันว่าเป็นยางผ่านหน้าใส่สูทแต่งกายออกสีฟ้าอ่อนๆสิเป็นสีแบบใดล่ะ ฝ่าอ่อนๆยางพันหนาแล้วก็ เพิ่นหันมายิ้มใส่ ค่ะฝันเห็นแล้ว แต่ว่าก็บ่คันได้บอกเลขบอกหยัง แต่ว่าคันฝันเห็นน่ะดีใจแล้วสินะว่าเพิ่นงวดนี้เพิ่นสิมางวดที่แล้วปู่บ่มั่นใจปู่บ่ให้เลขเลย ก็ ถือว่าเข้าแต่เลขวิ่งนะคะแล้วก็ปล่อยไปห้าสี่ ห้าสี่มันออกสี่สี่เนาะมันลงแต้มหนึ่ง ก็คิดว่าถึงว่าหาสี่มันก็ออกยากอยู่แล้ว ก็ยังมาลงแต้มหนึ่งอีกแต่ว่าจุดธูปได้สองสี่สี่มือหนึ่งนะ แต่ว่าปล่อยเป็นห้าน้อยค่ะแต่เก่ากับว่าเข่ามือนั้น บ่คิดว่าซีซีสิมามั่นใจแปดแปด แปดแปดแปดสองมันก็มาออกเลขท้ายซะแปดแปดสองเนาะ
ครับ
ค่ะมาออกเลขท้ายลอตเตอรี่นะคะ งวดนี้ก็เอาไม้พี่น้องก็เบิ้งซื่อๆก็ได้บ่มากก็บ่ตามเบิ้งให้กำลังใจเบิกทรัพย์ซื่อๆก็ได้กดไลค์กดแชร์ให้พร้อมเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้เบิ้งไปสักก่อนเลขเขาจังตามก็ได้แต่ว่างวดนี้มีความมั่นใจว่าสิเข้าอยู่เพราะว่ามันหลุดไปสองงวดปกติจะเข้าสามงวดหลุดสองงวดเนาะค่ะ ไปรายวันได้เด้อค่ะสำหรับคนที่จะไปกับข้าวรายวันวันนี้เนาะค่ะเนาะ <coughs> ปล่อยต้องงวดไปก่อนย่านเลขอันเนาะค่ะจังบ่ซ้ำไผเนาะ
ค่ะ
ปล่อยควันปล่อยควันได้เปรียบว่าซั่น หรือดังไปแล้วว่าจักบ่ทันดังหรอกมั้ง
สามเจ็ด
สามเจ็ดเก้าเจ็ดนี่
ครับ
แต่เลขวิ่งวิ่งสามวิ่งเก้าวิ่งเจ็ดค่ะ ค่ะถ้ามีน้องนิวมีสูตรแม่นๆก็จังค่อยมาจับเอาสินะ
อืม
ครับ
งวดที่แล้วก็เข้าเลขวิ่งนะคะ
อืม
ปล่อยไปห้าสี่ก็ลงไปสี่สี่เนาะ เป็นเลขที่บ่คาดคิดนะ แต่ว่ากับว่าถึงกับฝันอยู่นะที่ฝันว่าขี่รถใหญ่ไปต่ำ ลูกของมู ใหญ่ก็น้องกันคิดอยู่ว่าเลขสิมาใหญ่น้องบ่สัน มันทำมาเก้าแปดสำหรับเบิกทราบซื้อแต่เจ็ดแปดเก้าสองตัวว่าได้ตัด
เจ็ดแปดเก้า
เออซื้อทะเบียนรถน้ำทะเบียนรถเพิ่นน่ะนะทะเบียนรถเก๋งถ้าออกงวดที่แล้วถือได้น้อง
จ้ะ
เพราะว่าทะเบียนรถเก๋งเบิกทรัพย์เก้าศูนย์เจ็ดแปดนะ
แม่นค่ะ
เออ คันไม่ซื้องวดที่แล้วน่ะถือเก้าแปดเพราะว่าตัดซื้อทุกตัว อันนี้ต่องวดนะคะหวังว่าคงจะไม่อั้นเนาะสามเจ็ดเก้าเจ็ด วิ่งสามวิ่งเก้าวิ่งเจ็ดนะคะ เจ็ดมากคือเก่าแต่ว่าสิมาเปลี่ยนคือเลขสามเนาะค่ะ สามจะมางวดนี้แต่บ่รู้ว่าสีสามหยัง เป็นสูตรคำนวณสำหรับเลขวิ่งค่ะความว่าตรงอายุเบิกทรัพย์คือสามสิบเจ็ดปีเต็มนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ เก้าเจ็ด ค่ะ
เก้าเจ็ด
กะมักค่ะ
เป็นเลขวิ่ง
มักมักตั้งแต่งวดที่แล้วแต่ว่างวดที่แล้วหันบ่ฝันเกี่ยวเก่างวดนี้ฝันเห็นปูก็เลยว่าเก่าสิมา มาเก่ามาเก้าเจ็ดนี่ล่ะมัก แล้วก็สิล่อปูมาย้ำอีก เพราะว่างวดนี้ปูมาตั้งแต่ต้นงวดนะคะงวดที่แล้วบ่มามาบอกเทียเดียวเนาะน้องเนาะ
แม่นค่ะ
เอาเป็นแนวทางเอาถ่ายคลิปปะ
ครับ
ได้ป่ะนั่น
โชว์ตัวเลขอีกรอบหนึ่งก็ได้จ้ะ
อืม ฝันเห็นปู่ตั้งแต่ต้นงวดเลย แต่ว่าเพิ่นย่างกายซื่อๆเพิ่นมายิ้มให้
แต่ว่าบ่ทันได้เว้าหยังแม่นบ่ค่ะ
<coughs> บ่เว้าหยังมาแปลกมาย่างกายมายิ้มให้ซื่อๆมีสามมีเก้ามีเจ็ดนะคะสามเจ็ดเก้าเจ็ดค่ะ
อืม
อืม
ปล่อยต่องวดนะคะ บาดนี้กะสิรอปู่มาบอกมาย้ำจังสิปล่อยอีกนะคะคันผู้ใดจะเอากับเขาวไล่วันกับมีให้ทุกมือเนาะคะเนาะค่ะ
อันนี้ก็คือไปได้ใช่ไหมครับรายวัน
ไปได้วันนี้ไปได้ค่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
อืม วันนี้วันที่สามสิบเอ็ด
โอเค
สามสิบเอ็ดเนาะธันวาคมเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ
ครับสามสิบเอ็ดธันวาคม
ไปได้ค่ะ
สามเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับผมเลขวิ่งของเบิกทรัพย์ต่องวดไว้ก่อนนะครับ เอฟ ซี
มีสามมีเก้ามีเจ็ด
ครับ
สามตัว แต่ยังหาครูก่อนเนาะ
ครับ
แต่ว่ามักแน่ล่ะคือสามเจ็ดกับเก้าเจ็ดค่ะ
ครับก็คือว่ามันตรงกับอายุของเบิกทรัพย์ด้วยเนาะ
ค่ะสามเจ็ดนี้งวดนี้จังไดกะสิซื้อเบิกทรัพย์สิซื้อเพราะว่า มันเต็มพอดีบ่หันบ่หันเต็มเนาะน้องมิวเนาะ
ครับ
งวดนี้เต็มพอดีคิดว่าสิซื้อคือจะเน้นอายุไปเลยสามเจ็ดค่ะสองสี่นี่ มันสิมายากอยู่ก็บ่แน่แต่ก็มายากอยู่แต่ว่าสิเน้นตัวเดียวคือสามเจ็ดไปเลยงวดนี้
ครับ
ค่ะเอาจังไดก็งวดหน้าก็ให้โชคให้ลาภให้โชคให้มาเด้อค่ะสำหรับเลขวิ่งไม่หลุดสักงวดนะคะ เข้ามาห้างวดแล้วนะคะ ค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ไปให้ทางช่องเพิ่นมาถ่ายทำนำเด้อค่ะ ให้โชคให้หมานสู่ผู้สู่คนได้บ่ล่ะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ เห็นอยู่เนาะเห็นครบเบิดแล้วเนาะค่ะคันบ่เห็นก็มาเบิ่งใหม่นี่
เห็นชัดบ่ทางนี้
ใช่ได้ใช่ไหม
อืมมาตัดกับมาเจียวใหม่นี่
ค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณพี่เบิกทรัพย์หลาย ๆค่ะ
เออ